ทุ่มทุนสร้างพี่น้องมื้อนี้เบิ่งค่ะ ว้ายพี่น้อง กบเดือนหนึ่งค่ะ พี่น้องเบิ่ง <laughs> ชม หลายค่ะค่ะ อันนี้ ชึบ
มีเทคนิคในการขายตัว เอา ครึ่งกิโล
พี่น้องง่ายเหรอ เต้นโดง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 